อ่ะในหัวข้อนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการอ้างอิงอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการจัดทำดัชนีคำสำคัญนะครับซึ่งโปรแกรม LaTeX ก็ได้อำนวยความสะดวกเราในการสร้างดัชนีคำสำคัญขึ้นมานะครับซึ่งเราสามารถใช้โดยการโหลดแพ็กเกจที่มีชื่อว่า make index นะครับหลังจากที่เราโหลดแพ็กเกจตัวนี้มาปุ๊บเราต้องพิมพ์คำสั่งนะครับ make index ขึ้นมาก่อน begin documents นะครับแล้วเราก็จะใช้คำสั่ง print index นะครับภายในเอกสารของเราในการพิมพ์ดัชนีคำสำคัญนะครับซึ่งคำสั่ง print index ส่วนมากจะอยู่ตรงท้ายเอกสารนะครับอ่ะทีนี้หลังจากที่เราได้ทำตามกระบวนการที่ได้กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะครับเราใช้คำสั่ง index แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง keywords ซึ่งจะเป็นคำสำคัญนั้นๆลงไปเพื่อให้คำคำนั้นไปปรากฏในดัชนีคำสำคัญทีนี้สิ่งที่เราจะต้องคำนึงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวโปรแกรม LaTeX นะครับเราจะสร้างดัชนีคำสำคัญได้โดยการใช้โปรแกรมตัวอื่นซึ่งมีชื่อว่า make index ซึ่งเป็นโปรแกรมคนละตัวกับโปรแกรม LaTeX แต่ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการรันโปรแกรม LaTeX ก็จะมีโปรแกรม make index ติดมาด้วยอยู่แล้วนะครับซึ่งวิธีการนะครับก็คือเราจะสร้างไฟล์เอกสารขึ้นมา .tex แล้วก็รันด้วยโปรแกรม LaTeX นะครับโปรแกรม LaTeX จะรันไฟล์ .aux อยู่แล้วแต่ถ้าเราเจอคำสั่ง make index ขึ้นมา LaTeX ก็จะสร้างไฟล์ที่มีนามสกุล .idx ขึ้นมาด้วย หลังจากนั้นนะครับเราจึงสร้างดัชนีด้วยการใช้โปรแกรม make index นะครับเราจะได้ไฟล์ออกมาใหม่อีกสองไฟล์ก็คือไฟล์ .ilg แล้วก็ .ind หลังจากนั้นเราถึงจะรันโปรแกรม LaTeX อีกรอบหนึ่งเพื่อได้เอกสารที่มีดัชนีคำสำคัญนั้นอยู่ด้วย ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับการสร้างดัชนีคำสำคัญโดยใช้โปรแกรม LaTeX นะครับเราจะใช้แพ็กเกจตัวนี้นะครับ make index นะครับแล้วก็เราจะใส่คำสั่ง make index เข้าไปด้วยนะครับก่อนที่จะเจอคำสั่ง begin document แล้วระหว่างนั้นนะครับถ้าเราต้องการที่จะให้มีการพิมพ์ดัชนีคำสำคัญเราจะใส่คำสั่ง print index เอาไว้ท้ายเอกสารนะครับอ่ะทีนี้นะครับเวลาเรา พิมพ์นะครับคำสำคัญนะครับ อย่างเช่นว่าคำว่า Laplace transform นะครับ เราก็จะพิมพ์คำว่า index แล้วก็ตามด้วยคำว่า Laplace transform ซ้ำอีกทีหนึ่ง แต่คำว่า Laplace transform ที่เราพิมพ์ซ้ำไปนี้จะไม่ปรากฏในตัวเอกสารนะครับ จะจะเราจะมีคำว่า Laplace transform เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น แต่มันจะไปโผล่ในดัชนีคำสำคัญนะครับ ทีนี้วิธีการนะครับ เรารันโปรแกรม LaTeX หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตามด้วย make index นะครับ ซึ่งในซอฟต์แวร์ของแต่ละคนจะมีคำสั่งตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็กด make index อีกหนึ่งครั้งครับยังไม่โผล่มา แล้วก็กลับไปที่ LaTeX แล้วก็กด LaTeX อีกหนึ่งครั้งครับ ก็จะโผล่มานะครับ ซึ่งคำว่า Laplace transform อยู่ในหน้าแรกใช่ไหมครับ แล้วก็ text ที่ปรากฏก็จะเป็น Laplace transform นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะเป็น text ตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นคำว่า transform อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ run LaTeX หนึ่งครั้ง make index อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กลับไปที่ LaTeX อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าครั้งนี้นะครับ เราจะมีคำว่า transform ออกมานะครับ ส่วนคำว่า Laplace transform นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ที่ยังโผล่อยู่ครับอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ รูปแบบการใช้งานคำสั่ง index นะครับ อันนี้จะเป็นตารางที่ สามจุดแปด ที่ปรากฏในเอกสารนะครับ ซึ่งวิธีการใช้คำสั่ง index ก็จะมีรูปแบบหลายรูปแบบด้วยกัน อย่างเช่น ในตัวแรกก็คือ reference ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นแสดง reference แล้วก็ตามด้วยหมายเลขหน้านะครับ หรือถ้าเราต้องการให้มี sub index ขึ้นมา เราก็จะใช้เครื่องหมายตกใจแล้วก็ตามด้วย sub index นั้นๆนะครับ หรือเราต้องการสร้างดัชนีที่แสดงหน้าเริ่มต้น หรือไปยังหน้าสุดท้ายนะครับ เราใช้เครื่องหมายขีดวงเล็บเปิด แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายปิดวงวงเล็บปิดอีกทีหนึ่งนะครับ หรือเราใช้คำสั่ง C นะครับ เพื่ออ้างอิงดัชนีตัวอื่นๆนะครับ หรือคำสั่ง at เพื่อปรากฏชื่อดัชนีนั้นเป็นรูปแบบอื่นนะครับอ่ะนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของการใช้งานคำสั่งที่มีชื่อว่า index นะครับ อย่างที่เรารู้กันมาแล้วนะครับ ในตัวอย่างที่แล้วที่เวลาเราต้องการให้คำสำคัญไปปรากฏอยู่ในดัชนีตัวไหน เราก็ใช้คำสั่ง index แล้วก็ตามด้วยชื่อคำสำคัญตัวนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะไปโผล่ใน คำว่า interpolation ตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้มี sub index ขึ้นมานะครับ เราใส่ตัว index นะครับ ตามด้วยเครื่องหมายตกใจ แล้วก็ชื่อ sub index นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะไปโผล่ใน sub index linear interpolation นะครับ ผลในหน้าที่ สอง เพราะว่าเราใช้คำสั่ง new page นะครับ ข้ามไปยังหน้าถัดไป หรือถ้าเกิดว่า index หรือ sub index นี้มีความยาวตั้งแต่หน้าเริ่มต้นถึงหน้าสุดท้ายนะครับ เราใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ เครื่องหมายขีด แล้วก็วงเล็บเปิด เพื่อแสดงหน้าเริ่มต้น แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายขีด แล้วก็วงเล็บปิดในหน้าท้ายนะครับ ก็จะไปโผล่ในส่วนนี้แทนนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือคำสั่ง add คำสั่ง add ก็คือเป็นคำสั่งที่ใช้เปลี่ยนข้อความที่แสดงผลออกมานะครับ ในกรณีเราต้องการที่จะเปลี่ยนให้มันแสดงผลเป็นตัวหนานะครับ เราก็ใช้คำสั่ง บี เอฟ แล้วก็แสดงผลออกมาเป็นตัวหนานะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการสร้างดัชนีคำค้นนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ในเอกสารของเราได้